Hello teacher อาสปคอนเชชมาเสตอได้ไหมช่วยเอ็นเปียงตาปนัดเจโอทำเตทำตา และโกยสำโนเต13 ปีสำเตโหลาฮัลโหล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 เย่กราบหนึ่งกราบสองกราบสามนะครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติแขกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับในวันนี้อยู่ในรายการวรกชนเอกสววินแล้วก็ channel ในวันนี้ผมจะเป็นสปองบ๊อบไปเลื้อนคนในแบบจุดพักใจกันนะครับผมและผมบอกเลยว่าคลิปนี้มีสาวด้วยแล้วโคตรน่ารักกันนะหม่ำจุ๊บงัวและใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูนะครับคลิปใหม่นะครับลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นนะครับถ้าเดินไม่แลกรับเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารก่อนพฤหัสเวลา1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดและใครที่มี WKC นำหน้าชื่อรับไปเลย Robux คูณ2เอาล่ะถ้าพร้อมดูคลิปกันแล้วก็ let's go มารู้ช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า 700,000 คนครบวงจรปลอดภัยและสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะว้าวไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันทีและยังมี ID ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบการันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลยและที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วยตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โหสุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU อ้าวตัวเทาเลยแต่งหน้าผิดเบอร์แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ทำงานได้แล้ว
ข้างหลังเราก็พี่
อ้าว
อะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มีคนใครโรตีแถวนี้ไหม
แถวนี้ไม่มีคนขายโรตีหรอกนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้นายเป็นคนอินเตอร์เดียปลอมนั่นในรูปเลอ Roblox ของฉันตอนนี้ฉันเห็นทุกคนเป็นหน้าเทาหมดเลยฉันรู้สึกว่าเขาใช้รองพื้นผิดเบอร์ โอเคงั้นผมขอไปหาโรตีกินก่อนนะนายจ๋า
ไปเลยไปเลยนะจ๊ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
น้องสาวพูดจุบมัวให้บังฟังหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณนะนายจ๋าจะเก็บจุบนี้ไปฝากที่บ้านให้ดู
เอาว่าถ้าพี่หน้าอยากหา
โอ้พี่ไม่เห็นอะไรเลยน้องชายเพราะว่าตอนนี้ Roblox ไม่โหลดทุกคนหน้าเทาอยู่ไม่ได้นั่นหน้าขาว
ไปหาป๊าป๊าหม่าม้าได้ไหม
ไม่เชื่อครับพี่ปอนบ๊อบ
ไปหาป้าป้าบามาได้ครับน้องสาวอยู่ไหนจ้ามานี่เร็วมาหาป้าป้าเร็วเขามี daddy งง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 น้องชายพาพี่ไปหาคนขายโรตีเดี๋ยวนี้
ไหนได้
กูไม่รู้ไงกูถึงต้องหาอยู่นี่ไง มึงถามมาได้ไงว่าไหนกูหาอยู่
ไม่รู้ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าอยากมาถามผมทำไม
โอเคก็ได้ครับน้องชายพี่เฮ้ยนายหมายถึงนายเป็นป้าป้าได้วะ
โคตรอันตราย
ป๊าป๊าป๊า
มันเกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ย
ฆ่าเลย
เฮ้ย
ไม่ฆ่าน้องชายฆ่าแต่เฮ้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยสไปเดอร์แมนลงมาจากตึกเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย มืด
เฮ้ย ใจเย็นพี่
นายจะหนีไปไหนกลับมานี่นะ
เฮ้ย
ฟองน้ำตามกู
ฟองน้ำนี่แหละจะกระทืบมึงไอ้เบคอน
อาฟาเตอร์กรรมอ๋อ
นายเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงพูดมาเซ่
เป็นเกย์ครับเอ้ย
เป็นเกย์
เฮ้ยไอ้ป๊าป๊านี่มันเป็นเกย์เหรอวะเฮ้ยนายเบคอนนายเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงวะ
ผมเป็นสุภาพบุรุษครับ
โอเคงั้นมึงอยู่ตรงนี้แหละกูจะไม่ช่วยมึงเจอกัน
เฮ้ยเอ้า
มึงจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดไปป๊าป๊า
พี่มาม่าพี่มาม่า
สวัสดีครับ
ฟองน้ำเกียน
มาม่าพี่
เฮ้ยบอกน้ำเกียร์แล้ววะมึงอยู่ในนี่แล้วนะเดี๋ยวกูสี่แน่
ป้าเลยยิงป๊าป๊าเลย
เห็น ตัวส้มๆไหม คะ
ไม่เห็นครับ
ขอเห็นด้วยคนได้ไหมครับสวย
พี่แค่นี้เป็น
อุ๊ยเสียง
ๆขำอาฮูฮีฮูฮีให้ฟังได้ไหมครับสวยๆสวยๆจะรีบไปไหนไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมสวยๆเอ๊ะ
ไม่ค่ะไม่อยากนั่งกับฟองน้ำ
อุ้ยโอ้ยฟองน้ำก็มีหัวใจนะสวยๆอยากเห็นฟองน้ำไหมจ๊ะ
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรหรอกสวยๆเดี๋ยวฟองน้ำเย็น <laughs> ไอ้ยี่แกผ้า
สปอนบ๊อบฟองน้ำน้องฟองน้ำ
สปองน้ำฟองบ๊อบแล้วกูเห็นทั้งแบบอะฟิลดูตอนนี้ดิ โอ้จูไม่ใช่เป็นของกูแต่กูไม่ได้ยินใครเลยน้องสาวไม่อยากนั่งรถกับฟองน้ำหรอครับงั้น
รถอะไรอะคะ
ผมจะเป็นคนปกติให้ก็ได้ครับผมเป็นคนปกติให้ก็ได้ครับผมเป็นคนปกติแล้วครับสวยๆไปนั่งรถด้วยกันได้ยังครับสวยๆครับ
รถ ไปได้ก็ได้ค่ะ
ขึ้นหลังมาเลยครับสวยๆทุกคนครับทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับผมจะบอกว่าเจอกันนะครับไอ้แม่เจอกัน
ไม่เจอครับไม่เจอไม่อยากเจอ
อีแม่
ไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเดินตามกูดิเลิกตามกูน้องสาวเดี๋ยวพี่จะพาบินดูนะ
ไม่เลิก
1 2อ้าวแม่งไม่บินแป๊บหนึ่งนะพี่ขอวนอีกรอบหนึ่งไปแล้วน้องสาวดูบินนะ เอ้ยชนฟารี่น้องสาวอยากได้บินสูงๆมาครับ
ขอบินสูงๆได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
โอ้
สูงพอไหมครับไม่ว่าจะสูงแค่ไหนใจก็ไปถึงนะครับแล้วก็ไม่มีคำว่าสูงด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วอันนี้ผมรับผู้โดยสารชื่ออะไรมาครับเนี่ย
เออ เออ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 เอานามสมุดเลยกัน
อ๋อชื่อนามสมมุติเหรอครับสวัสดีครับคุณนามสมมุติยินดีได้พบเจอนะครับ
ไม่ไม่ไม่
แล้วคุณนามสมมุติ
เออชื่อเฟิร์นไม่ชื่อเฟิร์นชื่อเฟิร์นครับ
อ๋อชื่อเฟิร์นชื่อเฟิร์นจริงไหมครับพอดีผมชอบด้วยผู้หญิงชื่อฟงชื่อเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ชื่อเฟิร์นจริงค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ชื่อนมสมมาตรนามสมมุติแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แล้วอยากรู้ชื่อผมไหมครับ
ไม่อยากรู้ค่ะ
เอ้าผมกำลังจะบอกเลยว่าผมชื่อลำเต้
นึกว่าชื่อนายอั๋นซะอีก
แล้วทำไมผมถึงชื่ออั๋นครับเนี่ยคุณเอาผมไปพาดพิงกับคนที่บ้ากามนะครับเนี่ย
ก็คุณดูบ้ากามดีอะค่ะ
โอ้ยจริงๆผมไม่บ้ากามนะครับอันนี้คือเอ้ยอะไรวะจริงๆผมเป็นคนแบบว่าสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากเลยนะครับจริงๆผมเป็นคนสุขุมนุ่มลึกมาก
จริงเหรอคะ
ไม่จริงครับ
อ้าว
ผมเป็นคนตลกครับแต่ไม่ตลอดแต่ถ้ากอดนี่อุ่นแน่นอนครับคนสวยจุ๊บ
นี่ไงวินแล้วเออ
โอ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยมันเลื่อนมันจากโดนแบนจุ๊บใจน้องเย็ดเค
โอ้ยตลกเสียงอะ
เป็นไงสูงไหม
สูง
โอ้ ย เฮ้ยกูอยากต่อยเขาตรงนี้ว่ะ สวัสดีครับคุณต้นคริสต์มาสแล้วน้องเฟิร์นมีแบบว่าหวั่นจงหวั่นใจยังครับหรือว่าแบบหวั่นเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหวั่นเจี๊ยบเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยเหรอครับ
อุ๊ย
เฟิร์นเลยเหรอ
ไม่พี่อะสีเลอ
แล้วพี่ถามตรงๆนะครับน้องเฟิร์นแบบว่าสเปคในใจแบบอยากได้แฟนหน้าตาแบบไหนครับ
ชอบหนุ่มแว่นค่ะ
พอดีเลยใส่แว่นอยู่ด้วย
จริงหรือเปล่า
ใส่อยู่4 อันน่าจะชอบเป็นพิเศษนะน้องเฟิร์นจุ๊บว่าเขาชอบหนุ่มแว่นใช่ไหมกูใส่แว่น4 อันเท่ากับเขาชอบคูณ4ตอนนี้ใส่แว่นแล้วครับน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นแบบชอบสเปคแบบไหนอีกครับ
ชอบผู้ชายใส่ไนกี้ค่ะ
พอดีเลยใส่ไนกี้เหมือนกันแต่จะให้ใส่ตอนนี้ไม่ได้นะครับอยู่ในห้อง
เออแล้วก็ชอบผู้ชายแบบจีนจีนเสี่ยวจีนนิดนึง
เฮ้ยแม่ที่น้องเขาพูดมาแม่งตรงหมดเลยอ่ะฟิลพอดีเลยเฟิร์นพี่ลูกครึ่งจีน
จริงหรือเปล่า
จริงๆอ่ะเจ๊กหนอซาสีหนอมาแต่เกอร์เดี๋ยวพูดได้หมดเลย
ไม่ใช่พี่จู ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยแต่เราเป็นเซี่ยวจีนจริงเรามีชื่อจีนด้วยนะเธออยากรู้ไหมเรายังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะ
ไหนไหนไหนบอกมาบอกมา
เราชื่อว่าเสี่ยวเชียนโรอยากรู้คำแปลปะ
อยากรู้อยากรู้
แปลว่าซูเปอร์สตาร์เย้
สปอนบ๊อบเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ด้วยเหรอคะ
ดูถูกสปองบ๊อบจังสปองบ๊อบก็มีหัวใจนะคนสวย
ดูมันทำหน้าสิ
ดูไม่ได้อะไม่มีอะไรให้ดูเลยอะเฟิร์นเอาจริงพี่ชื่อว่า โดครับชื่อจริงพี่คริสเตียโน
คริสเตโน
ใช่ครับนามสกุลเซี่ยวหลินโยครับเพราะว่าเป็นคู่ลูกครึ่งจีน
ขอไม่เชื่อได้ไหมคะ
ไม่เชื่อดีแล้วมันไม่จริงน้องเฟิร์นครับคือเราอาจจะได้แบบโลกอาจจะเหวี่ยงเราสองคนมาเจอกันแค่ครั้งเดียวพี่ขออะไรอย่างได้ไหมครับน้องเฟิร์น
พี่จู ขออะไรคะ
ช่วยพูดว่าจุ๊บมั่วให้ฟังได้ไหมครับ
จุ๊บมา
เอ้ยจุ๊บแก้มสปองบ๊อบยิ้มแฉ่งน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นอยากแบบแจกวาร์ปอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เอาเป็น Discord ก็ได้ไหม
เฮ้ยแต่แจก Discord ไป <laughs> มันไม่มีรูปให้ดูนะน้องเฟิร์น
อยากดูก็ให้ดูได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะฮะ
น้องเฟิร์นออกไปแล้วแต่น้องเฟิร์นออกเกมเพื่อที่จะส่งรูปให้เราคนดูน้องเฟิร์นน่ารักมา
พอแล้ว
กลูกแรกไม่เกี่ยวนะเอาลืมดูกดโทรได้ไหมพี่มีอะไรจะบอกฮัลโหลครับน้องเฟิร์น
ฮัลโหลค่ะ
ที่พี่จะเฉลยให้หนูก็คือตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่
อ้าวอุ้ย
น้องเฟิร์นให้พี่เปิดกล้องให้ดูไหมแล้วน้องเฟิร์นจะบอกว่าทั้งหมดที่หนูพูดมาว่าสเปคกับพี่ตอนนี้เลย
อ่าได้
5 minutes later.
หนูพี่เปิดกล้องให้หนูดูแล้วหนูเห็นพี่หรือยังครับเนี่ยฮัลโหล
แล้วค่ะ
เชื่อพี่หรือยัง
เออเชื่อแล้ว
แล้วพี่ก็มีไนกี้ด้วยหนูเห็นไนกี้พี่ป่ะ
เอ้ยเห็นอยู่
แล้วพี่ก็มีเพียบด้วย
เอา
เฮ้ยกูเห็นหน้าสปองบ๊อบกูแล้วโอ้นอกจากน้องเฟิร์นก็ไม่มีใครทำให้อุ่นใจได้อีกแล้วฟิล ฮัทเชย เฮ้ยฮัทเชยแม่ใครได้มึงมานี่ดิ มึงอยู่นิ่งๆเลยนะมึงพูดว่ามึงเหรอ มึงอยากตายใช่ไหม พูดว่าจุ๊บมั่วดังๆให้ฟังหน่อยดิแบบดังๆอ่ะโคตรดังอ่ะ กูบอกจุ๊บมั่วมึงทำอะไร What the fuck อะไรหนุ่ม เอ้ย <laughs> มันว่าไงนะ
พูดว่า
Calm down calm down calm down
ดูดิมันบอกเราแคมดำด้วยดูดิ
สปอนบ๊อบเคยตื้น
เฮ้ยสปองบอบเกยตื้นไม่นะ
แล้ววินล็อกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
โอ้มันเลือนครับน้องชาย <laughs> แล้วพี่ได้สาวด้วยน้องพี่จะบอกว่าพี่ได้โทรคุยกับสาวด้วยโคตรเจ๋งอะ
อ๋อ พี่เคยฟัง spoil อนิเมะปะ
พี่เคยฟัง spoil อนิเมะ
เคยฟังช่องสีดาป่ะพี่
ซีดาร์มันเขียนยังไง
อย่าด่าช่องกูครับอย่าครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมเคยเป็นผมใช่ผมเคยเป็นนักพากย์ในนั้นพี่
ไม่ช่องไหนนะพี่ยังหาช่องไม่เจอเลยก็จบไปแล้วนะครับคนดูวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรักทุกคนมากนะครับ see you บ๊ายบายนะจุ๊มดูตัวผมได้ดูตัวผม